รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านเข้าสู่รายการ The IDOL คนบันดาลใจครับ เช่นเคยนะครับเรายังคงจะมาทำหน้าที่ขับเคลื่อนความฝัน และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมครับไอดอลที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ในเรื่องของเทคโนโลยีในบ้านเราเลยแหละครับ บริษัทนี้มีชื่อว่าสามารถคอร์ปอเรชั่นและผู้ชายคนนี้ดำรงตำแหน่งในฐานะกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทนี้อยู่ครับ หลายคนนะครับคงเติบและโตมาพร้อมกับได้ยินชื่อของบริษัทนี้มาโดยตลอด แน่นอนละครับเพราะบริษัทนี้อยู่เคียงคู่กับคนไทยมายาวนานกว่า 50 ปีแล้วนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงลองไปติดตามเรื่องราวชีวิตของไอดอลของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ คุณวัฒน์ชัย วิไลลักษณ์ครับ
Full LED Slim TV ครั้งแรกจาก LG Infinia กลุ่มบริษัทสามารถ ผู้นำด้านเทคโนโลยีครบวงจร
ตั้งแต่จำความได้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองก็ต้องมาทำธุรกิจ เราก็เห็นคุณพ่อทำงานมาตั้งแต่เด็กไม่ได้เรียนสูงก็ยังประสบความสำเร็จ ทฤษฎีก็เกิดจากประสบการณ์หรือการที่เราได้ลงมือทำจริงๆนั่นนะเป็นบทเรียนซึ่งเราไม่ได้เรียนรู้จากในห้องเรียนได้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้คุณวัฒน์ชัยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าบริษัทนี้ความเป็นมามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
จริงๆบริษัทสามารถก็มีมา 55 ปีแล้วนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่
ครับ
55 ก็เป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดยคุณพ่อของผมเองนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งหลายๆคนตั้งแต่สมัยเด็กก็อาจจะถูกล้อว่าชื่อพ่อชื่อสามารถอะไรบ้างแต่จริงๆคุณพ่อผมไม่ได้ชื่อสามารถ
อ้าวเหรอครับ
ก็จะเป็นชื่อคุณเชิดชัยนะครับสามารถนี่จะเป็นชาวบ้านเขาเป็นคนตั้งให้คุณพ่อก็เป็นช่างสามารถทางด้าน
ครับ คำว่าช่างสามารถนี่หมายความว่าสามารถทำได้ทุกอย่างซ่อมได้ทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าคุณพ่อต้องมีความรู้เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เยอะมากพอสมควรเลยครับ
เปล่าครับก็จบแค่ป .4
แล้วทำไมคุณพ่อถึงเก่งจังเลยครับ
ก็มีความสนใจค้นคว้าศึกษาหาความรู้อยู่ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับทางด้านนี้ใช่ใช่ชอบงานช่างเงี้ยครับผมมาทำเอาไม้แขวนเสื้อมาทำเสาอากาศทีวีอะไรเงี้ยครับก็ตอนนั้นก็จะเริ่มเติบโตมาจากในช่วงนั้นนะครับ
ชอบงานช่างงานช่างครับ จากการที่มีความรู้ในเรื่องของช่างเฉยๆเนี่ยฮะมันไปเติบโตให้กลายเป็นบริษัทสามารถขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับ จริงๆสามารถก็รู้จักตั้งแต่ ทำเสาทีวี ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจรับส่งทีวีอยู่แล้วนะครับรับสัญญาณโทรทัศน์จานดาวเทียมนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นช่วยเสริมจุดบอด
ครับ
เมื่อก่อนนี้ก็ไปอยู่ตามต่างจังหวัดในจุดที่รับสัญญาณโทรทัศน์ไม่ชัด
อืม
ก็จะเอาจานไปรับ แล้วต่อมาประเทศไทยก็เปิดให้กับประชาชนทั่วไปสามารถติดจานได้
ครับ
แต่มาเป็นที่รู้จักมากเมื่อตอนช่องเจ็ดสีส่งขึ้นดาวเทียมกระจายไปทั่วประเทศจานสามารถละ
เพราะเมื่อก่อนนี้มันจะไม่ชัดทั่วทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จะไม่ได้รับทีวีพร้อมกันเหมือนอย่างในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ก็อันนั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเข้าสู่ธุรกิจนะครับ
เป็นเจ้าแรกเลยป่ะครับ
ครับผมสำหรับคนไทยเจ้าแรกนอกนั้นก็จะเป็นของ Import มากกว่า
ช่วงที่คุณวัฒน์ชัยเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของคุณพ่อนี่คุณวัฒน์ชัยโตทันหมดใช่ไหมครับ
ครับก็รู้เรื่องราวเพราะว่าจริงๆถ้าพูดถึงครอบครัวผมก็อยู่กับโรงงาน
ครับ
บ้านก็คือโรงงานไปในตัว โรงงานทำงานอยู่ข้างล่างข้างบนก็เป็นที่พักอาศัยกัน นะเด็กๆก็ขึ้นไปทำการบ้านทำอะไรเวลาก็ลงมาก็เจอคนทำงานกับคุณพ่อก็ทำงานอยู่ด้วยกันอยู่ปกติ
อืม ทำอะไรกันครับก็ทำอะไรเสาอากาศนะครับ
ใช่ครับก็ประกอบเสาอากาศมีเครื่องจักร
แล้วเราลงไปประกอบอะไรกับเขาไหมครับ
ก็มีครับก็มีครับก็ไปประกอบ
แล้วมีเอามาเล่นเป็นอย่างอื่นบ้างไหมครับไปต่อมาเป็น
ก็มีครับเอามาฟันดาบบ้างเอามาทำอะไรกันหรือแม้กระทั่งพี่ชายก็เป็นช่างเขาก็ไปกลึงเองทำเป็นปืนทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับอันนั้นก็จะแล้วแต่แต่ละคนที่ความถนัดตัวเองชอบกัน
เอามาทำอะไรฮะ ฟันดาบ อ่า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  คุณวัฒน์ชัยมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนครับ
5 คนครับ
คุณวัฒน์ชัยเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
คนที่สองครับ
อย่างพี่คนโตถนัดอะไรครับ
ก็ถนัดทางด้านวิศวะนี่แหละครับ
ก็แบบยังพอทางคุณพ่อ
ทางด้านช่าง ใช่ใช่ครับ
พอมาคุณวัฒน์ชัยก็ถนัดในเรื่องของสายบริหาร
ใช่ครับการเงินการอะไรเงี้ยครับบัญชีต่างๆครับ
ครับ ครับ ที่เหลืออีก3คนล่ะครับ
ก็เป็นผู้หญิง2คน
อ่า
แล้วก็คนสุดท้องก็เป็นผู้ชายครับ
ครับอย่างคนสุด
สุดท้องผู้ชายก็ปัจจุบันนี้ก็ดู
ครับ
iMobile ครับ
อ๋อจริงๆแล้วในเรื่องของการบริหารที่คุณวัฒน์ชัยทำอยู่เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันมาตอนเด็กป่ะครับ
ครับ ตั้งแต่จำความได้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองก็ต้องมาทำธุรกิจ
เพราะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
แล้วนั้นตอนนั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะต้องกลับมาช่วยที่บ้าน
ครับ
อย่างเดียวเท่านั้นเหรอครับ
ก็ไม่ครับก็ในตอนเด็กๆทุกคนก็มีความใฝ่ฝันอยู่แล้วครับโดยปกติผมก็เป็นคนชอบเล่นกีฬาชอบฟังเพลงอยู่แล้วโดยปกติใช่ไหมครับแล้วก็เราอยากเป็นนักกีฬาอยากเป็นนักดนตรีก็มีบ้างไปเรียนเปียโนเคยไปเรียนกีตาร์ด้วยพักหนึ่ง
อ่า
ก็คุณพ่อทราบก็บ่นไปเต้นกินลำกินเหรอ
ครับ อ่า
อย่างนี้เป็นต้น
อ่า
เราก็ต้องไม่ได้เรียนละ
แล้วสุดท้ายเบี่ยงเบนทำยังไงให้ตัวเองกลับมาอยู่ในเรื่องที่คุณพ่อคาดหวังไว้ หรือว่าด้วยตัวเราเองว่าเราก็คิดว่า
ก็ เราก็ด้วยตัวเราเองด้วยครับกีฬาก็คือเล่นน่ะแต่ก็เป็นเรื่องความชอบส่วนตัว
อืม
ใช่ไหมครับที่เล่นก็เล่นตั้งแต่อยู่โรงเรียนก็เล่นฟุตบอลเล่นวิ่งแข่งเล่นบาสเป็นนักกีฬาบาสก็เล่นทุกอย่าง
โอ้โห โอ้ ฮีโร่ของคุณวัฒน์ชัยในเรื่องของกีฬาเป็นใครครับ
ถ้าเป็นคนไทยก็สมัยนู้นก็ปิยพงษ์ผิวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ตุ๊ก ครับแล้วถ้าเกิดในเรื่องของทั้งชีวิตเลยล่ะครับคนที่เป็นแบบอย่าง ให้กับคุณวัฒน์ชัย
ก็เป็นคุณพ่อแหละใช่ไหมครับเราก็เห็นคุณพ่อทำงานมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ไม่ได้มีเรียนสูงก็ยังประสบความสำเร็จได้ ท่านก็ไม่ย่อท้อมีอุปสรรคอะไรก็สู้ขยันเด็กเดินเดินเดินท่านยังทำงานถึงเที่ยงคืนเลยเหมือนผมยังเห็นอยู่ทุกวันนี้จนเป็นภาพที่ชินตาอยู่แล้ว องค์กรเราก็หลายสิบปีก่อนก็จะเป็นองค์กรแบบครอบครัวอยากทำอะไรก็ไปทำตอนนั้นอยากทำไปหมดจากหนี้ไม่กี่พันก็เป็นหมื่นล้านได้